สิทธารถะ นวนิยายแนวปรัชญาของนักเขียนรางวัลโนเบลชาวเยอรมัน ชื่อ Hermann Hesse จากสำนวนแปลของสดใส ขันติวรพงศ์ สิทธารถะ ในภาษาสันสกฤตหมายความว่าสำเร็จดังประสงค์ นวนิยายเรื่องนี้แบ่งเป็นสองภาค ภาคหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง บุตรพราหมณ์ สิทธารถะ หนุ่มรูปงาม เกิดในตระกูลพราหมณ์ เติบโตคู่กันมากับโควินทะผู้เพื่อน สองหนุ่มใช้ชีวิตด้วยกันทั้งในบ้าน กลางแดด บนฝั่งแม่น้ำ ข้างลำเรือ กลางดงต้นหลิว และใต้ร่มเงาต้นมะเดื่อ ไหล่กลมกลึงของสิทธารถะเกรียมคล้ำด้วยแดดเผา ยามอาบน้ำชำระกายในพิธีสังเวยศักดิ์สิทธิ์ ในตาเขาเป็นประกายแจ่มใสขณะวิ่งเล่นอยู่กลางสวนมะม่วง หรือยามฟังมารดาเห่กล่อม หรือเมื่อสงบฟังคำสอนของบิดา กระทั่งเมื่ออยู่ในหมู่ปราชญ์ สิทธารถะได้ร่วมวงสนทนากับผู้รู้มานานแล้ว ได้ถกธรรมะกับโควินทะ ฝึกศิลปะการสงบจิตและบำเพ็ญสมาธิมาด้วยกัน เขารู้ร่ายโอมโดยไม่ต้องเปล่งเสียง โอมคือคำแห่งถ้อยคำทั้งปวง เมื่อร่ายคำนี้ เขาต้องหายใจเข้าสูดลมลึก แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับปล่อยวิญญาณ หน้าผากของสิทธารถะฉายประกายความบริสุทธิ์แห่งดวงจิต เขารู้ซึ้งถึงอาตมันซึ่งอยู่ในตนว่าเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลและเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำลาย ใครเล่าจะเป็นสุขเท่าบิดาของสิทธารถะ พราหมณ์ผู้มีบุตรเฉลียวฉลาดและกระหายความรู้ ได้เห็นบุตรเติบโตเป็นปราชญ์ฉลาดล้ำ เป็นนักบวชและเป็นเจ้าชายในหมู่พราหมณ์ด้วยกัน ส่วนมารดานั้นเล่า เธอภูมิใจบุตรชายล้นอก ทุกครั้งที่ได้เห็นอิริยาบถลูก ยามเดิน ลุก นั่ง สิทธารถะแข็งแรง ดวงหน้างามหมดจด แขนขาคล่องแคล่วกลมกลึง ยามทำความเคารพมารดา เขากระทำได้สง่างามสมบูรณ์แบบ ธิดาพราหมณ์ทั้งหลายต่างจิตใจไหวหวั่น ความรักเกาะกุมใจ ยามได้เห็นสิทธารถะเดินไปบนท้องถนนในเมือง เธอจะอดใจได้อย่างไรเล่า เมื่อได้ยนหน้าผากกว้าง ดวงตาดุจเนตรพระราชา และเรือนร่างสูงสง่าของพราหมณ์หนุ่มผู้นี้ โควินทะ สหายซึ่งเป็นบุตรพราหมณ์เช่นกัน รักสิทธารถะยิ่งกว่าใครๆ เขารักเสียงแจ่มใสมีกังวานของเพื่อน รักอากัปกิริยาคราสิทธารถะก้าวเดิน รักอาการเคลื่อนไหวซึ่งสง่าภาคภูมิไม่มีที่ตำหนิ เขารักทุกสิ่งที่สิทธารถะกระทำและพูด แต่เหนืออื่นใดโควินทะรักสติปัญญา บูชาความคิดเฉียบคม ความมีศรัทธามั่นและปรารถนาอันสูงส่งของเพื่อนผู้นี้ โควินทะรู้ดีว่าตัวเขาเองจะต้องไม่เป็นพราหมณ์สามัญ จะไม่เป็นเช่นพราหมณ์เกียจคร้านทั้งหลายที่ทำหน้าที่เพียงสังเวยเทพเจ้า เอาแต่ร่ายมนต์เพียงหวังจะได้ทรัพย์ เขาจะไม่เป็นเพียงนักพูดไร้ค่าท่าอวดหยิ่ง จะไม่เป็นเพียงนักบวชใช้เล่ห์ชั่วร้าย จะไม่เป็นแกะโง่ในฝูง โควินทะไม่ต้องการเป็นเช่นที่ว่ามานี้ เขาไม่ต้องการเป็นเช่นที่พราหมณ์นับหมื่นแสนเป็นกันอยู่เวลานั้น โควินทะต้องการตามรอยสิทธารถะ พราหมณ์หนุ่มผู้เป็นที่รักของทุกคน ผู้มีความสูงส่งอยู่ในตัว และหากสิทธารถะจะกลายเป็นเทพเจ้า หรือบรรลุรู้แจ้งสัจธรรม โควินทะก็หวังจะติดตามเขาไปในฐานะเพื่อน ในฐานะผู้ร่วมทาง เป็นผู้รับใช้ เป็นผู้ถือไม้เท้าและเป็นเงา ใครๆต่างรักสิทธารถะกันอย่างนี้ เขาทำให้ทุกคนยินดีและเป็นสุข แต่สิทธารถะเองนั้นหาได้มีความสุขเช่นผู้คนทั้งหลายไม่ ขณะเดินไปตามทางเดินประดับดอกไม้ในสวนมะเดื่อ ขณะนั่งสงบจิตอยู่ใต้เงาไม้ในสวน ยามชำระล้างแขนขาเมื่อจะทำพิธีล้างบาปประจำวัน หรือประกอบพิธีบูชายัญลึกเข้าไปในป่ามะม่วง ด้วยท่วงท่าสง่าชวนมอง จนใครๆต่างพากันรักและหลงไหล ขณะสิทธารถะทำให้ทุกคนเบิกบานใจนั้น ดวงจิตของพราหมณ์หนุ่มหาได้เบิกบานเช่นเขาเหล่านั้นไม่ ความฝันและความคิดสับสนพุ่งมาสู่เขาจากทุกทิศทาง มาจากแม่น้ำ มาจากดวงดาวพราวฟ้าค่ำ มาจากแสงแดดแผดกล้า ความฝันและความไม่สงบในวิญญาณต่างท้าโถมมาสู่เขา มันพวยพุ่งจากควันไฟในพิธีบูชาสังเวย จากสโลกในฤคเวท พลูพรั่งจากคำสอนของพราหมณ์อาวุโส สิทธารถะเริ่มได้สัมผัสกับพืชพันธุ์แห่งความไม่พอใจในตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าความรักที่บิดามารดาและความรักที่โควินทะมีต่อเขานั้น ไม่อาจทำให้เขามีความสุขได้ตลอดไป ความรักลักษณะนี้ไม่อาจทำให้จิตใจเขาสงบ ไม่อาจให้ปิติและความอิ่มใจ พราหมณ์หนุ่มเริ่มสงสัยว่า บิดาผู้ประเสริฐและอาจารย์ท่านอื่นๆ รวมทั้งบรรดาพราหมณ์ราชครู ได้สอนให้เขาเข้าถึงต้นตอของความรู้ดีที่สุดแล้วหรือยัง บางครั้งก็พิศวงว่าท่านเหล่านี้ได้ถ่ายทอดเพียงส่วนเดียวของความรู้ที่มี สู่ภาชนะซึ่งกำลังรอรับ และภาชนะนั้นยังไม่เต็ม เขายังไม่ได้รับการตอบสนองทางปัญญาอย่างน่าพอใจ วิญญาณเขายังไม่สงบ จิตเขายังไม่รำงับ การชำระกายเป็นสิ่งดี แต่นั่นก็เพียงน้ำ น้ำไม่อาจล้างบาปให้หมดได้ น้ำไม่อาจทำให้จิตใจบรรเทาความเศร้าโศก การสวดอ้อนวอนและสังเวยเทพเจ้าเป็นกรรมดีวิเศษ แต่นั่นคือทุกสิ่งละหรือ การบูชายัญทำให้มนุษย์เป็นสุขขึ้นจริงหรือ เทพเจ้าเล่าเป็นฉันใด พระประชาบดีทรงสร้างโลกจริงหรือ พระประชาบดีพระองค์เดียวเท่านั้นไม่ใช่อาตมันดอกหรือที่สร้างโลก เทพเจ้าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนเราเหมือนท่าน คือต้องตายต้องเปลี่ยนแปรหรืออย่างไร การบูชายัญถวายเทพเจ้าเป็นการกระทำที่ถูกต้องดีงาม มีเหตุผล และมีค่าคุ้มหรือไม่หนอ มนุษย์ควรจะสังเวยบูชาและถวายความเคารพต่อผู้ใดอีกบ้าง นอกจากอาตมันอันเลิศประเสริฐเพียงหนึ่งเดียว แล้วเราจะพบอาตมันได้ณแห่งใด ท่านพำนักอยู่ที่ไหน พระหทัยอันเต้นเป็นนิรันดร์ของท่านอยู่ที่ใดเล่า หากไม่อยู่ในอัตตาส่วนลึกสุดของเรา ในความเป็นนิรันดร์ที่แต่ละชีวิตนำติดตัวไป และอัตตาส่วนลึกสุดนี้เล่าอยู่ณหนใด อัตตาไม่ใช่เลือดเนื้อและกระดูก ไม่ใช่ความคิดหรือจิตสำนึก ปราชญ์ได้พร่ำสอนกันมาอย่างนี้ ถ้าเช่นนั้นอัตตาอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะเข้าให้ถึงอัตตา เข้าให้ถึงอาตมัน มีหนทางอื่นอีกหรือไม่ ที่เป็นการแสวงหาอย่างมีคุณค่า ไม่เคยมีใครบอกหนทาง ไม่มีใครรู้ แม้บิดาของสิทธารถะเอง หรือพรหมณาจารย์ และปวงปราชญ์ ไม่ปรากฏแม้ในบทสวดศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์และพระคัมภีร์รู้หมดทุกสิ่ง รู้สิ้นทุกอย่าง ผ่านเข้าไปในสรรพสิ่ง ทั้งการสร้างโลก ต้นตอแห่งถ้อยคำ อาหาร การสูดลมหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออก จัดและควบคุมอารมณ์สัมผัส จนถึงการแสดงลีลาแห่งพระผู้เป็นเจ้า เขารู้มากมายหลายอย่างเหลือเกิน จะคุ้มกันไหมหนอกับการรู้ทุกสิ่งเหล่านี้ แต่กลับไม่รู้สิ่งสำคัญสูงสุดซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียว สโลกหลายบทในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะสโลกอุปนิษัทในสามเวท ได้พูดถึงสิ่งซึ่งอยู่เบื้องลึกที่สุดนี้ สโลกนั้นมีเนื้อความว่า วิญญาณของเจ้าคือโลกทั้งมวล และขยายความว่า เมื่อมนุษย์หลับ เขาได้แทรกซึมผ่านเข้าไปในส่วนลึกที่สุด และอาศัยอยู่กับอาตมัน มีปัญญาความรู้อันมหัศจรรย์ในบทร้อยกรองเหล่านี้ ความรู้ทั้งปวงของปราชญ์ปรากฏอยู่ในนั้น และได้เล่าขานต่อกันมาด้วยภาษางดงาม มีเสน่ห์ บริสุทธิ์ดุจน้ำหวานจากรวงผึ้ง ความรู้มหาศาลที่เหล่าพราหมณ์ผู้รู้ได้รวบรวม และรักษาสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่ควรจะถูกมองข้ามไปอย่างง่ายๆ แต่พราหมณ์นักบวชและปวงปราชญ์ที่รู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง และมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ด้วย จะมีอยู่บ้างไหมหนอ และหากมีท่านผู้นั้นอยู่ณที่ใดเล่า ท่านผู้ได้เข้าถึงอาตมันในยามหลับ และสามารถรำลึกได้ในยามตื่น ในชีวิต ในทุกๆที่ ในคำพูดและการกระทำ สิทธารถะรู้จักพราหมณ์ผู้ทรงคุณและมีความรู้ก็มาก และที่เด่นเหนือใครๆก็บิดาเขานั่นเอง ปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ได้รับการยกย่องสูงส่ง บิดาของสิทธารถะมีคุณธรรมควรแก่การนับถือ อากัปกิริยาของท่านสงบสง่า สมเกิดในตระกูลสูง ท่านดำเนินชีวิตตามแนวทางที่ดี ทุกคำพูดจากปากท่านคือถ้อยคำของปราชญ์ มีความคิดดีงามและสูงส่ง แต่แม้บิดาจะรู้มากมายถึงเพียงนั้น ชีวิตท่านสงบสุขจริงละหรือ ท่านยังเป็นผู้แสวงหา ยังไม่ได้รับความพอใจอย่างเต็มที่ ท่านยังไม่อิ่ม ยังกระหายที่จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลา กระหายที่จะไปยังสถานประกอบพิธีบูชายัญ ไปหาพระคัมภีร์ และไปยังที่เสวนาของเหล่าพราหมณ์ ทำไมท่านผู้พ้นแล้วจากข้อตำหนิท่านนี้ จึงไปทำพิธีชำระบาป และทำตัวให้สะอาดอยู่ทุกวัน อาตมันไม่ได้อยู่กับท่านขณะนั้นหรือไฉน ไม่มีสิ่งใดในจิตใจของท่านตอนนั้นหรือ คนเราจะต้องค้นหาสิ่งนั้นภายในตัวและครอบครองมันไว้ สิ่งอื่นที่เราแสวงหาล้วนเป็นสิ่งเลื่อนลอยวกวน สิทธารถะคิดเช่นนี้ นี่คือความกระหายใคร่รู้และความเศร้าใจของเขา สิทธารถะมักท่องถ้อยคำจากคันโทคยาอุปนิษัทที่ว่า จริงแท้พรหมันคือสัจธรรม ผู้รู้สิ่งนี้จะเข้าถึงโลกอันเป็นสวรรค์ทุกวัน โลกอันเป็นสวรรค์ดูเหมือนจะอยู่ใกล้ แต่สิทธารถะไม่เคยเข้าถึงอย่างแท้จริง เขาไม่อาจทำให้ความใคร่รู้ของตนหย่อนคลาย ในบรรดาปราชญ์ทั้งหลายที่เขารู้จักและพอใจคำสอนนั้น ไม่มีใครเข้าถึงโลกอันเป็นสวรรค์นี้ ไม่มีผู้ใดช่วยให้ความใคร่รู้ที่มีอยู่นิจนิรันดร์ของสิทธารถะลดลงได้ โควินทะ สิทธารถะปรารภชวนเพื่อน ไปที่ต้นไทรกันเถอะ เราจะฝึกสมาธิกัน สองพราหมณ์หนุ่มไปยังต้นไทร นั่งห่างกันราว29 เมื่อนั่งเรียบร้อยพร้อมจะร่ายโอม สิทธารถะท่องสโลกแผ่วเบา โอมคือคันศร วิญญาณคือลูกศร พรหมันคือเป้าศร ที่ชีวิตไม่ลดละจะไปให้ถึง เมื่อช่วงการฝึกสมาธิผ่านไปตามเวลาที่เคยปฏิบัติ โควินทะลุกขึ้นยืน มืดแล้ว ถึงเวลาต้องไปอาบน้ำชำระบาปตอนค่ำ เขาเรียกสิทธารถะ แต่ไม่มีเสียงตอบ สิทธารถะนั่งดื่มด่ำ ดวงตาเพ่งไปยังเป้าหมายห่างไกล ปลายลิ้นลอดระหว่างฟัน ราวเขาไม่หายใจ สิทธารถะกำลังอยู่ในสมาธิ คิดถึงโอม วิญญาณเปรียบด้วยลูกศรของเขากำลังพุ่งไปที่พรหมัน ในเวลาใกล้เคียงกันนั้น สมณะสามท่านเดินทางผ่านเมืองอันเป็นที่อยู่ของสิทธารถะ ท่านผู้รักสันโดษร่างกายผ่ายผอมซูบเซียว ไม่หนุ่มไม่แก่ แต่ไหล่เกือบเปลือยเกรียมแดดของท่านทั้งสามฝุ่นจับเคลอะ โลหิตไหลซึม สมณะทั้งสามดูแปลก สันโดษ และไม่เป็นมิตร ราวหมาในผอมโซในโลกฆราวาส บรรยากาศรอบท่านมีแต่การวางเฉย สละทุกสิ่ง ปฏิเสธตัวเองอย่างไม่ใยดี ค่ำนั้นหลังจากผ่านชั่วโมงฝึกสงบจิต สิทธารถะพูดกับโควินทะว่า เพื่อนรัก พรุ่งนี้เช้าสิทธารถะจะไปหาสมณะ เขาจะเป็นสมณะแล้วนะ โควินทะหน้าสลดเมื่อได้ยินคำเพื่อน เขาอ่านการตัดสินใจของเพื่อนรักได้จากสีหน้าเด็ดเดี่ยวไม่หันเห ดุจลูกศรที่ถูกปล่อยจากแหล่ง โควินทะตระหนักตั้งแต่แรกเห็นสีหน้าเพื่อนแล้ว ว่าสิทธารถะกำลังเริ่มต้น เขากำลังจะไปตามเส้นทางของตนเอง ปลายทางชีวิตของเขากำลังเผยตัวพร้อมกับชะตากรรมของสิทธารถะเอง โควินทะหน้าเผือด ซีดราวเปลือกกล้วยแห้ง งั้นหรือสิทธารถะ บิดาคุณจะอนุญาตละหรือ สิทธารถะจ้องหน้าโควินทะราวเพิ่งตื่นจากหลับ เขาอ่านจิตใจของโควินทะได้โดยพลัน อ่านความวิตกกังวลและการตัดสินใจสละละวาง โควินทะ ผมจะไม่พูดมากแล้วนะ เขาพูดกับเพื่อนอย่างอ่อนโยน ย่ำรุ่งพรุ่งนี้ ผมจะเริ่มชีวิตสมณะ เราอย่าเถียงเรื่องนี้กันอีกเลย สิทธารถะเข้าไปในห้อง ซึ่งบิดากำลังนั่งบนเสื่อเปลือกไม้ เขาหยุดยืนข้างหลังบิดา จนผู้อาวุโสรู้สึกว่ามีใครมายืนอยู่ตรงนั้น ท่านจึงถามขึ้น ลูกเองหรือสิทธารถะ มีอะไรในใจหรือ ว่ามาสิ ลูกเข้ามาเพื่อจะเรียนท่านพ่อว่า พรุ่งนี้เช้า ลูกจะไปจากบ้าน ไปอยู่กับสมณะ ลูกต้องการจะเป็นสมณะ ลูกเชื่อว่าท่านพ่อคงไม่ขัดข้อง พราหมณ์บิดาอึ้งไปนาน นานกระทั่งดวงดาวเคลื่อนผ่านหน้าต่างบานน้อย และเปลี่ยนตำแหน่งโคจรไปแล้ว ความเงียบในห้องจึงถูกทำลาย บุตรชายยืนมือกอดอกสงบนิ่ง บิดายังนั่งเงียบอยู่บนเสื่อ ดวงดาวโคจรข้ามฟ้า พราหมณ์บิดาจึงพูดขึ้น ไม่สมควรที่พราหมณ์จะพูดคำแรงๆ และแสดงความโกรธ แต่พ่อไม่พอใจ และไม่ต้องการฟังคำขอร้องนี้เป็นหนสอง พราหมณ์ค่อยๆลุกขึ้น สิทธารถะยังยืนสงบ มือกอดอกเช่นเดิม รออะไรอยู่อีก บิดาถาม ท่านพ่อทราบเหตุผลดีอยู่แล้ว บุตรตอบ บิดาเดินออกจากห้องอย่างไม่สบอารมณ์ รีบเข้านอน เวลาผ่านไป ท่านผู้เฒ่าไม่อาจข่มตาหลับ ลุกจากเตียงเดินกลับไปกลับมาในห้อง ออกไปนอกบ้าน มองผ่านหน้าต่างบานเล็ก เห็นสิทธารถะยังยืนกอดอกสงบนิ่งอยู่ที่เดิม เห็นผ้านุ่งสีจางของบุตรล้อแสงไฟอยู่วับแวม พราหมณ์กลัดกลุ้มใจกลับไปนอน1 ชั่วโมงผ่านไป พระบิดายังไม่หลับ เขาลุกขึ้นอีกครั้ง เดินวนไปมา ออกไปนอกบ้าน ดวงจันทร์ขึ้นพ้นขอบฟ้านานแล้ว ผู้เฒ่ามองเข้ามาทางหน้าต่าง สิทธารถะยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือยังกอดอกท่าเดิม แสงเดือนสาดไล้หน้าแข้งเปลือยเปล่าทั้งสองข้าง พราหมณ์ใจหม่นหมอง กลับเข้านอนเป็นคำรบสอง ผู้อาวุโสออกไปดูบุตรชายทุกชั่วโมง ต่อมา2 ชั่วโมงครั้ง มองผ่านหน้าต่างเข้าไปเห็นสิทธารถะยืนอยู่ที่เดิม ท่ามกลางแสงจันทร์ ท่ามกลางแสงดาว แล้วก็ในความมืด พราหมณ์เดินเป็นเสือติดจั่นเงียบเชียบอยู่เช่นนั้น ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า มองเข้าไปในห้อง เห็นบุตรยืนท่าเดิมสงบอยู่ พราหมณ์รู้สึกโกรธ กังวล ระคนกลัว และเศร้าใจ และแล้วในชั่วโมงสุดท้ายของราตรีก่อนฟ้าสาง พราหมณ์ออกจากห้องนอนอีกครั้ง เข้าไปในห้องซึ่งบุตรชายยืนอยู่ตลอดคืน ชายหนุ่มยังยืนที่เดิม ท่าเดิม เขาดูสูงและกลายเป็นคนแปลกหน้าไปเสียแล้วสำหรับบิดา สิทธารถะรออยู่ทำไมเล่า ท่านพ่อทราบดีว่าทำไม ลูกจะยืนรออย่างนี้ไปจนเช้า ไปจนเที่ยง จนค่ำเลยหรือ ลูกจะยืนและรออยู่เช่นนี้ ลูกจะเมื่อยนะสิทธารถะ ลูกคงจะเมื่อย ลูกจะหลับนะสิทธารถะ ลูกจะไม่หลับ ลูกจะตายนะสิทธารถะ ลูกคงตาย และลูกยินดีตายยิ่งกว่าเชื่อฟังพ่อหรือ สิทธารถะเชื่อฟังท่านพ่อเสมอ ถ้าอย่างนั้นลูกจะเลิกล้มความตั้งใจใช่ไหม สิทธารถะจะทำตามที่ท่านพ่อบอกให้เขาทำ ลำแสงแรกยามเช้าสาดเข้ามาในห้อง พราหมณ์เห็นเข่าสิทธารถะสั่นน้อยๆ แต่ดวงหน้าเขายังเงียบสงบ สายตาเพ่งมองไกล บิดาได้ตระหนักตอนนั้นว่าสิทธารถะไม่อาจอยู่บ้านกับเขาอีกต่อไป บุตรชายได้จากไปเสียแล้ว พระบิดาจับไหล่สิทธารถะ ลูกเข้าป่าได้ไปเป็นสมณะ และเมื่อลูกได้พบความสุขประเสริฐจากป่าจงกลับมาสอนพ่อบ้าง หรือเมื่อได้พบว่าหมดภาพลวงตาแล้วก็จงกลับมา แล้วเราจะทำพิธีบวงสรวงเทพเจ้าด้วยกันอีก เอาเถอะไปได้ ลาแม่เสียก่อน บอกว่าลูกกำลังจะไป พ่อเองก็ได้เวลาไปแม่น้ำทำพิธีล้างบาปครั้งแรกสำหรับวันนี้ พราหมณ์ถอนมือจากไหล่บุตรเดินออกจากบ้าน สิทธารถะขยับเท้าก้าวเดิน เขาเซเล็กน้อย พยายามบังคับตัวเอง ค้อมศีรษะคารวะบิดา แล้วออกไปหามารดา กระทำตามคำบิดาบอก แม้จะยังรู้สึกเหน็บที่ขา แต่สิทธารถะก็มุ่งหน้าออกจากเมืองที่ยังหลับไหลยามเช้าตรู่ เงาตะคุ่มโผล่จากกระท่อมหลังสุดท้าย ร่วมเดินทางไปกับผู้จาริก โควินทะนั่นเอง คุณก็มาด้วย สิทธารถะทักพลางยิ้มน้อยๆ เรามาแล้ว โควินทะตอบรับ